พีระมิดการเรียนรู้นะครับ คนไทยนี่อ่านว่าพีระมิดแต่ว่าถ้าไปอ่านพีระมิดให้ให้ฝรั่งฟังฝรั่งจะไม่รู้เรื่องเพราะคำนี้ไม่ได้อ่านว่าพีระมิดอ่านว่าพีระมิด แล้วพวกคุณก็อ่านพีระมิดกันตลอดนะนะ learning pyramid นี่นะจริงๆเนี่ยเราพูดกันตลอดเลยว่า อยู่ในห้องฟังเลคเชอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครูให้ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ไปอ่านเอาเองก็ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Audio Visual นั่งดูวิดีโอเนี่ย ได้เติมมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Demonstration คือสาธิตให้ดูได้ความรู้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ เนี่ยอย่างเงี้ย สบตาใกล้ผมเนี่ย discussion แล้วมีการวิพากษ์วิจารณ์ความรู้เกิดถูกไหมเพราะฉะนั้นจากเมื่อกี้นี้เนี่ยเรามีการแก้หัวข้อถึงทุกคนไม่ถูกยกขึ้นมาทำแต่เราก็รู้แนวทางในการแก้ไขใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความรู้มันเกิดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง หลังจากนั้นถ้าคุณเอากลับไปทำอีกเดี๋ยวตอนบ่ายนี้จะได้ทำ เพราะปกติตอนบ่ายจะหลับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมี activity นะ จะได้ไม่หลับได้อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดได้ลงมือทำวิจัยเองจริงๆเราได้มาแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ หายตลอดเลย เพราะอะไร จะมีคนที่นั่งเรียนแบบนี้ตลอดนะ ตลอดเวลา ไม่หลับเลยไม่คุยกับเพื่อนเลย แค่ไม่มีนะเพราะระหว่างทางความรู้มันหายไปตลอดนะครับถ้าใครไปองค์การนะครับวิทยาศาสตร์นะเคยใครเคยไปเดินจามจุรีสแควร์ไหม เคยไหม จามจุรีสแควร์เคยเดินไหม ไม่ใช่สยามสแควร์นะ มันจะมีสโลแกนนี้เห็นเขียนอยู่ นะครับเขาบอกว่า นะ When I hear I forgot หรือ forget นะครับเมื่อได้ยิน ก็ลืมนะครับ นะ see ก็ remember เมื่อเห็นก็จำได้นะครับ จำได้เนี่ยจำได้แน่ว่าผมผมมาแก้นะ ถ้าถ้าทำได้แสดงว่าเข้าใจ และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับเราเรียนรู้ ก็สามารถจะอธิบายคนอื่นได้ และในขณะที่ขณะนี้ผมไม่รู้ว่าเราเรียนรู้หรือยังนะครับแต่อย่างน้อยๆ remember ได้แน่ๆเพราะว่า ตอนที่มาแก้เนี่ยนะครับ นะผมก็ได้บอกไปแล้วนะว่าอันนี้แก้ยังไงนะครับนะก็จะเห็นแต่เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวจะดูว่าตอนบ่ายเนี้ยจะเข้าใจไหม นะถ้าไม่เข้าใจคุณก็จะเขียนงานออกมาไม่ได้นะครับ ทีนี้ เอาล่ะจากบัณฑิตนิพนธ์เมื่อกี้นี้เราพูดกันหลายเรื่องนะครับจนมาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับที่เรากำลังพูดถึงนี้ก็คือ เราจะเขียนเล่มกันยังไงนะครับ เราจะเขียนเล่มกันยังไง จริงๆแล้วเล่มของงานวิจัยนั้นนะครับมีแค่สามส่วนเท่านั้นเอง นะครับมีแค่มีแค่สามส่วนก็คือ นับแต่หน้าปกไปเลยนะครับข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง หน้าปกนี้ก็นับนะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยที่มีอยู่ไล่เข้าไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ ชื่อเรื่อง หน้าอนุมัตินะครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเราจะมาพูดถึงแบบฟอร์มของที่นี่กันเพราะว่าเป็นแบบฟอร์มโดยเฉพาะซึ่ง ที่อื่นอาจจะไม่ได้ใช้แบบนี้นะครับบทคัดย่อนะครับเดี๋ยวเขียนยังไงต้องเขียนได้นะครับ ตัวกิตติกรรมประกาศหรือ acknowledgement บอกแล้วนะครับในงานวิจัยเนี่ยเราเขียนแค่นิดเดียวแต่ในขณะที่เราเขียนเล่มเราเขียนได้เยอะแต่เราจะเขียนไหมที่เมื่อเช้าผมบอกกิตติกรรมประกาศขอบคุณคุณครูสมัยผมสอนสอนผมแต่อนุบาลประถมนะ นะอากงอาม่าอาเจกอาซิมอะไรเขียนหมดเพื่อนทุกคนที่ช่วยทำงานเขียนทุกส่วนเลยว่าคนนี้ทำบทที่หนึ่งคนนี้ทำบทที่สองที่เหลือไม่มีใครทำอะไรเลยสุดท้ายนี้ มีคนเขียนนะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณหมู่มวลจุลินทรีย์ซึ่งเป็นตัวอย่างให้ข้าพเจ้าศึกษา เฮ้ยแล้วมันมีขอบคุณจุลินทรีย์ทำไมงง นะนั้นเวลาเรากิจกรรมประกาศโดยส่วนใหญ่จะมีกิจกรรมประกาศอยู่สองของเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือคุณได้ทุนมาจากใครต้องกิจกรรมประกาศนะ นะได้นะเรื่องนี้ได้รับทุนสนับสนุนจากใคร นะครับแล้วใครที่ มีความสำคัญต่องานวิจัยแล้วทำให้งานวิจัยเรา ไม่สำเร็จก็ได้เช่น ถ้าเราไม่ได้เชื้อจุลินทรีย์จากที่ใดที่หนึ่ง เราก็ทำงานไม่สำเร็จนี้กิจกรรมประกาศหรือในกรณีเมื่อกี้คนศึกษาเรื่องการลดอันตรายจากโรงงานเราไปใช้พื้นที่โรงงานจริงๆกิจกรรมประกาศนะครับ กิจกรรมประกาศเพราะฉะนั้นอย่างนี้เนี่ยเราเลือกได้ แต่ให้เพื่อนเพื่อนมานอนเฝ้าเก็บตัวอย่างหนึ่งวันนี่ต้องเขียนไหม ไม่ต้องเขียนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเขียนทุกเรื่องแต่อะไรที่ critical หรือเป็นสิ่งสำคัญต่องานวิจัยต้องเขียนนะ นะ สุดท้ายนี้เวลาที่คุณเขียนแล้วสุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ก็พอสมควรไม่ต้องยกมาทางโคตรตระกูล เพราะว่าบางคนเขียนนะครบหมดเลยแล้วเขียนประเภทแบบพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรนะ ครบมาหมดเลยนะตรงนี้ไม่เขียนนะนะเขียนให้มันพอสมควรพอแล้วนะสารบัญนะจะเขียนสารบัญหรือสารบานก็เรื่องของคุณ นะครับมันเป็นที่ภาษาเท่านั้นเองทีนี้ถ้าข้างในเนื้อหาคุณเขียนนะสารบัญเรามีอยู่สามส่วนคือสารบัญเนื้อหาสารบัญตารางและสารบัญรูป ข้างในเนื้อหาคุณเขียนเป็นรูปสารบัญชื่อสารบัญรูปนะครับแต่ถ้าในเนื้อหาเขียนว่าเป็นภาพที่หนึ่ง สารบัญจะกลายเป็นสารบัญภาพทันทีนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เขียนรูปภาพเห็นไหมรูปภาพที่หนึ่งไม่มีเขามีแต่รูปที่หนึ่งหรือภาพที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเลือกใช้สารบัญไม่ถูกนะจากนั้นเข้าไปนะครับเห็นที่นี่แบ่งออกเป็นหกบทซึ่งจริงๆแล้วก็คล้ายๆกันนะคือมีบทนำ ตรวจเอกสารนี่คือทบทวนวรรณกรรมของคุณด้วยนะครับมีระเบียบวิธีวิจัยในการทำการทดลองและมีผลทดลองรวมถึงทั้ง สรุปผลและวิจารณ์ผลซึ่งที่นี่แบ่งออกเป็นสองบทก็คือ วิจารณ์บทหนึ่งสรุปบทหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะว่าไอเทมที่คุณมีอยู่ในมือเนี่ยเขียนกันยังไงนะ สุดท้ายก็คือเรื่องเอกสารอ้างอิงซึ่งวันนี้เนี่ยทุกคนต้องลงมือปฏิบัติไม่งั้นเขียนเอกสารอ้างอิงไม่ได้ นะครับแล้วพวกนี้เป็นเรื่องที่ที่สำคัญ สุดอันอีกอันหนึ่งก็คือภาคผนวกเอ๊ะภาคผนวกยัดอะไรลงไปบ้าง ภาคผนวกก็คือข้อมูล ซึ่งมีผลกระทบต่อการทำการทดลองต้องใส่ นะแต่ว่าบางคนเนี่ยปริญญานิพนธ์หรือวิทยานิพนธ์หนาๆอย่างนี้นะมันเอาข้อมูลดิบใส่ไปห้าร้อยหน้าตัวเนื้องานมีอยู่ยี่สิบหน้าเองห้าร้อยยี่สิบหน้านี่ห้าร้อยหน้าเป็นข้อมูลดิบอย่างนี้อย่าใส่นะ หรือบางคนจะโชว์ว่าฉันใช้สถิติเป็น ก็ไปใส่บางคนมีการเตรียมสารเคมี แล้วไม่อยากแสดงในวิธีการทดลองแล้วก็ยกสารเคมีในการเตรียมไปใส่ด้านหลังนะครับคือในวิธีการทดลองอะไรที่ไม่ได้มีผลกระทบต่อการทดลองโดยตรงเช่นการเตรียมสารเคมีเนี่ย ไม่ต้องดูตอนแรกไปดูข้างหลังก็ได้เราจะใส่ในภาคผนวก นะครับและอีกแบบหนึ่งสุดท้ายนะครับ ประวัติผู้วิจัยพอดีอาจารย์อรุณก็ให้มาแล้ว นะเดี๋ยวเราได้ดูในนี้แต่ไม่เคยมีคนเขียนอย่างนี้ ไม่น่าเชื่อนะจบปริญญาตรีนะกำลังเขียนข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้บิดาชื่ออะไรมารดาชื่ออะไรเกิดวันที่นี้ตกฟากเมื่อไหร่ เขียนหมดเลยนะโรงพยาบาลที่เกิดคืออะไรเรียนจังหวัดนะเรียนประถมที่จังหวัดอะไรอนุบาลจังหวัดอะไรมาออกมาหมดเลยสุดท้ายนี้ นะรวมเสร็จปัจจุบัน ได้จบจากการได้จบการศึกษาปริญญาตรีแล้วยังไม่จบเลย กำลังเขียนอยู่สดๆเลยแต่ก็เขียนว่าจบแล้วนะ เพราะฉะนั้นเขียนอย่างนี้ไม่ได้นะที่นี่มีมีแบบฟอร์มทุกอันนะครับทีนี้แบบฟอร์มนะครับเอาจากตรงไหน นะครับ ถ้าถ้าใครอยากอ่านอะไรเพิ่มเติมนะ ในผมว่าที่นี่มีเพราะว่าผมเขียนตอนที่ผมอยู่ บ้านสมเด็จนี่แหละนะครับในห้องสมุดมีนะครับสามารถเข้าไปอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ได้เพราะว่า ผมเขียนตั้งแต่จำได้ที่เขียนนี่ก็คือเขียนตั้งแต่ เริ่มโครงงานวิทยาศาสตร์ไปจนถึงจบปริญญาเอกเลยอยู่ในเล่มเดียวกันบางๆเนี่ยนะครับชื่อการเขียนเอกสารงานวิจัย มีอยู่สองที่นะคือที่นี่กับที่หอสมุดแห่งชาติที่อื่นผมไม่ให้ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ก็ไปซีร็อกซ์กันเอาเองนะครับทุกอย่าง ในนี้มีรายละเอียดหมดแล้วแต่ทีนี้เนื่องจาก ที่นี่มีแบบฟอร์มของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องอธิบายแบบฟอร์มให้ชัดก่อนว่า เรากำลังทำอะไรกันในมือมีหมดใช่ไหมครับ มีหมดนะเปิดตามดูไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นข้อกำหนดของทุกสถาบันนะครับว่าจะต้องมีข้อกำหนดการเขียน เล่มเป็นของตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวสุดท้ายจะอธิบายเรื่องการเขียนเอกสารอ้างอิงนะว่าเขียนยังไง คู่มือนี้เนี่ยเขาเริ่มใช้ปีห้าห้านะครับสิ่งสำคัญคืออะไรเอาดูตั้งแต่อันแรกนะ ในเล่มนี้เนี่ยอธิบายภาษาที่ใช้นะครับเมื่อเช้านี้เราเห็นหัวข้อใช่ไหม แม้แต่หัวข้อที่คุณเขียน ก็อาจจะไม่เป็นภาษาเขียนที่ดีต้องแก้ใช่ไหมครับเพราะภาษาเขียนที่ดีเนี่ยคืออะไร เอาเราโน้ตไว้ก่อนในนี้ต้องเขียนเป็นภาษาเขียนทั้งหมดนะครับ เป็นภาษาเขียนทั้งหมด แล้วคนไทยมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ว่าจะทำอะไรต้องมีจะคือ future tense เสมอไม่จำเป็นนะ เพราะนั้นพยายามตัดคำว่าจะออกให้หมดนะ เมื่อเช้ามีหลายคำแล้ว นอกจากจะนะมีอะไรอีก น่าจะ เคยบอกน่าจะ มีอะไรอีกครับนอกจากจะเนี่ย มีคำนี้ไงมีการ มีความ ทำการ ทำความเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องมีเราบอกแล้วใช่ไหมว่าความใช้เมื่อไหร่ ความใช้เมื่อต้องการบวกด้วยคำคุณศัพท์ใช่ไหมครับ และคำว่าการจะใช้ทำกริยาให้เป็นคำนามเท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีทุกอันนะ นะเดี๋ยวเรามาแก้ดูก็ได้ว่าแต่ละอันแก้ไงทีนี้ ลักษณะเฉพาะของคนที่เขียนทางด้านชีววิทยาก็คือมันมีคำศัพท์วิทยาศาสตร์ซึ่งที่นี่เนี่ย ให้พิมพ์เป็นตัวเองนะครับ นะครับให้พิมพ์ตัวเองและบอกอีกนิดนึงสำหรับคนที่ทำวิทยาศาสตร์ การเขียนชื่อวิทยาศาสตร์ลอยๆโดยไม่ใส่ชื่อคนค้นพบไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องใส่ชื่อคนค้นพบเช่น Linnaeus ปัจจุบันไม่ใช้ L I N นะครับเราใช้ L จุดเฉยๆแล้วที่นี่กำหนดให้เป็นตัว เองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใช้ตามนี้เลยนะ ทีนี้ เนื่องจากการเขียนงานวิจัยเนี่ย มันรู้อยู่แล้วว่าคือใครเป็นคนทำงานวิจัยใช่ไหม ไม่ต้องเขียนว่าข้าพเจ้ากับผมดิฉันนางสาวอะไรเป็นคนทำไม่ต้องนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่เขาบอกว่าให้หลบคำ คำนามที่เป็นประธานด้วยการเขียน passive voice นะ เช่น เราบอกว่า เช่นเราบอกว่า นะ นะผมเนี่ยทำ ทำอะไร ทำการตรวจวัดนะครับ การตรวจวัด ปริมาณ จุลินทรีย์ในอากาศ อย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ภาษาเขียนที่ดีนะแล้วการเขียนในบทที่สามก็คือวิธีการนั้นเอานี้ออก เอาผงทำการออกเหลือแค่ตรวจวัดปริมาณจุลินทรีย์ในอากาศก็รู้แล้วว่า ใครเป็นคนทำก็อ่านชื่อข้างหน้าปกก็รู้แล้วว่าคุณทำนะไม่ต้องใส่มานะครับทีนี้ในส่วนของ ส่วนประกอบเนี่ยนะครับก็แบ่งออกเป็น ส่วนต่างๆห้าส่วนนะเหมือนกับเมื่อกี้เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าจัดจัดเรียงต่างกันนั่นเอง แล้วมีส่วนนำส่วนเนื้อหาหลักเอกสารอ้างอิงภาพผนวกและประวัติผู้วิจัย นะครับในส่วนนำที่นี่เนี่ยก็มีสันปก รู้จักสันไหมสันปกเขียนยังไงนะครับเขียนยังไง เดี๋ยวไล่ทีละอันมีปกนอกแผ่นกระดาษรองปกปกในนะครับ นะใบรับรองบัณฑิตนิพนธ์ก็คือใบหน้าอนุมัตินั่นแหละอันเดียวกันนะครับ นะบทคัดย่อเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษและกิตติกรรมประกาศ ทุกอันที่เห็นนี้แยกหน้าจากกันนะครับไม่ใช่ไปเขียนบทคัดย่อรวมกันกิตติกรรมประกาศอยู่หน้าเดียวกันไม่ได้นะครับแยกออกจากกันชัดเจนนะครับ นะสารบัญภาพเห็นไหมที่นี่ใช้สารบัญเฉยๆเป็นสารบัญเนื้อหานะครับ นะแล้วก็สารบัญตาราง สารบัญภาพนะครับและ นะครับคำอธิบายอย่างย่อสัญลักษณ์ถ้ามีเช่น กรณีคนที่เก็บตัวอย่างแล้วหน่วยเป็น พี พี เอ็ม แล้วจะต้องใช้ตลอดเวลาคือไม่อยากจะเขียนตัวเต็มเนี่ยต้อง define ว่า พี พี เอ็ม คืออะไรก็เขียนไปหนึ่งส่วนในล้านส่วนหรือ วี วี เอ็ม อย่างเงี้ย จะเป็นหรือค่า เค เอส ที่อยู่ในสมการต่างๆคืออะไรคุณก็เขียนบรรยายซะเลยต่อไปนี้ก็ใช้หมดทั้งเล่มโดยที่ไม่ต้องมาเขียนก่อนอีกทีอะไรที่ต้องมาเขียนในเล่มอีกทีหนึ่ง นะและที่นี่มีประมวลคำศัพท์เทคนิคด้วยนะครับเดี๋ยวแต่ละอันเราจะว่ากันว่ามีอะไร เมื่อกี้นี้ผมบอกเนื้อหาหลักมีอยู่ห้าบทใช่ไหมครับแต่ณขณะนี้ที่นี่แบ่งเป็นหกบทนะก็คือบทนำ นะครับการตรวจเอกสารนะครับวิธีการดำเนินการวิจัยคือ Research Methodology ผลการวิจัยคำอภิปรายผลและสรุปและมีข้อแนะนำด้วย นะครับเพราะฉะนั้นงานวิจัยที่ดีในบทที่หกนะครับ จะต้องมีอะไร จะต้องมีข้อเสนอแนะ นะครับว่า ต่อไปควรทำอะไรเพิ่มเติมนะ เพิ่มเติมจึงจะได้งานสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น นะจึงจะได้ งานที่สมบูรณ์ นะที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น หรืออีกอันหนึ่งนะครับที่ต้องพูดเลยก็คือข้อจำกัดของงานวิจัยนะครับ นะทีนี้มันไปอยู่ส่วนอภิปรายผลเพราะฉะนั้นในอภิปรายผลคุณต้องบอก limitation นะ limitation ก็คือข้อจำกัดของการวิจัยเมื่อกี้คนที่ทำกรณีศึกษาเนื่องจากเราไม่สามารถเข้าไป โรงงานได้อันนี้คือเป็น prototype ก็คือเป็นต้นแบบต้องเขียนใน อภิปรายผล เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่เป็นกรณีศึกษาบางงาน นะครับคุณเข้าไปทำได้เอง คุณก็ไม่ต้องเขียน limitation นะครับแต่บางอย่างเป็นข้อจำกัดเช่นเข้าไปอยู่ในโรงงานแล้วปรากฏว่าจะในส่วนของรายผลิตไม่สามารถเข้าไปดูได้เพียงแต่ว่าดูจากวิดีโอแล้ววิเคราะห์จากวิดีโอนั้นต้องเขียนข้อจำกัดครับไม่งั้นคนจะเขานึกว่าคุณเข้าไปทำงานวิจัยตรงๆนะฮะ ทีนี้ในส่วนนำมีอะไรบ้างอ้าวจากนั้นก็มีเอกสารอ้างอิงภาคผนวกนะครับเมื่อกี้ผมบอกนะ เอกสารอ้างอิงกับบรรณานุกรมต่างกันไงนะครับ นะบรรณานุกรมก็คือเอกสารอ้างอิงนะครับ ที่ทำไมครับ ที่ทำไม ที่ มันมีสิ่งอื่นๆที่ไม่ได้ปรากฏในเนื้อหา นะครับ ที่ไม่ได้ปรากฏในเนื้อหานะ เพราะฉะนั้นใครที่เขียนแล้ว ไม่ได้มี citation นะครับคือไม่ได้อ้างอิงในเนื้อหา นะครับเช่นมีวิดีโอการถอดเทปสคริปต์หรือใดก็ตาม